การที่ได้เข้าเข้าฟังออนไลน์บ่อยๆ ก็จะมีวิทยากร สอน ซึ่งมันทำให้ง่ายขึ้นนะคะจากคนที่ไม่ไม่เคยทำเนี่ยก็ปัจจุบันนี้ก็ก็ Skype กับน้องเมย์ก็บ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ไกด์
ก็สกายก็
เดี๋ยวนี้ Facebook ไม่สกาย
ก็คุณกับคุณกับคุณเบิร์ตก็ก็
ถอดเสื้อผ้าไม่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ เห็นคุณมิคุณแม่ใส่เสื้อคอกระเช้าอยู่
อ๋อแล้วที่เบิร์ดเบิร์ดถอดเสื้อใช่ไหม
ไม่จริงค่ะพอไปสกายเห็นแกบอกว่าใส่คอกระเช้าสีแดงซึ่งไม่
อ้าวเหรอไม่ใช่เหรอ
ก็ก็อยากจะบอกว่าเป็นตัวอย่างของคนที่ไม่ไม่เคยทำคอมพิวเตอร์แต่ว่า เอ่อ ถ้าเรียนรู้นะคะแล้วก็ตั้งอกตั้งใจทำเนี่ยอาจจะช้านิดนึง ไม่ได้ถึงกับโหประสบความสำเร็จคนเข้ามาเป็น ปิ๊กเอส มากมายหรืออะไรแต่ว่า เอ่อเชื่อมั่นนะคะว่าในระบบเนี่ยต้องต้องชมคุณอุ้มคุณเซนว่าเก่งมาก แล้วก็ มี upline ที่พยายาม เข็นใช้คำว่าเข็น จริงๆแล้วเขาบอกว่าเราต้องไปเรียนเองไม่ต้องไม่ต้องให้ใครสอนใช่ไหมคือเราเราต้องพยายามที่จะเรียนเองแต่ว่า ก็ด้วยด้วย upline ด้วยเพราะนั้นเนี่ยก็คิดว่าใครที่ไม่มั่นใจอย่างเช่นการถ่ายวิดีโอ ซึ่ง ประมาณ สามสิบสี่สิบ take ได้นะ คนเดียวเลยนะคะ
ใช่นานมาก
ก็ยังสำเร็จก็ นานมากค่ะนานมากก็เป็นกำลังใจให้คนที่คิดว่าทำไม่ได้นะคะทำได้แน่นอนเพราะระบบดีที่สุดแล้ว
อืมโอเคผมให้พี่กายได้ครับ